สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ มารับพลังงานบวกร่วมกันนะคะ คุณคือที่หนึ่งในใจเขา คุณคือคนที่ใช่ เป็นการเรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะ ทุกคนใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทย ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรัก การดูดวงดูเรนดอมดูผีอากาศนะคะ วันนี้นะ เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ อ่าฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยรับพลังงานดีๆนะ ยิ้มก่อนก่อนที่จะดูนะ อย่าเครียดนะ เพราะเดี๋ยวเราอ่ะจะต้องเจอเรื่องเครียดอีกเยอะ เข้าใจไหมทุกคน สวัสดีท่านที่อยู่ในประเทศไทยค่ะ ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักค่ะ การดูดวงดูแรนดอม ดู pick a card นะคะ อ่าวันนี้นะคะ มารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คุณคือที่หนึ่งในใจเขา คุณคือคนที่ใช่ เป็นการเรนดอมนะคะ ทุกคน เล่าเรื่องไพ่ ตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้ อย่าซีเรียสนะคะ โอเครับพลังงานบวกเลยนะ เห็นมีสบายดี คนอยู่ต่างประเทศก็มาดูเนาะ อเมริกาก็มีออสเตรเลีย ฟินแลนด์ มาหมดเลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ นี่ไง อ่ะ คุณคือที่หนึ่งในใจเขา นะคะ The Empress นะคะ คุณคือคนที่เขา รู้สึกว่าคุณน่ะมี ความเป็นแม่อะ The Empress นะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ชุดใหญ่ ความสุขุมนุ่มลึก ความ ที่ ลักษณะอย่างคุณน่ะ จะต้องคุ้มครองปกป้องคนอื่นได้แน่ๆเลย เขามองคุณเป็นแบบนี้นะ เออ นะคะ จั่วหน้าไพ่มาเป็น เป็นคุณเลยนะ เออ เป็นคุณเลยนะ อ่า อบอุ่นเนาะ อ่า อบอุ่นอยู่กับธรรมชาติเห็นไหม ต้นไม้ใบหญ้ามีกี่ต้นน่ะ มีต้นไม้ไม่พอนะ มี ลำธาร มีสายน้ำอีกต่างหาก มีต้นข้าวโอ๊กใช่ไหม แล้วก็มีที่นั่งเนี่ยอยู่กับธรรมชาติ พวกคุณเป็นคนธรรมชาติอ่ะ เขาเลยรู้สึกว่าคุณอ่ะ เป็นคนที่ อยู่ด้วยแล้วไม่เหงา เขาก็คุณเนี่ยเจอกันบ่อย จะเป็นคู่รักสามีภรรยาคน คนต่างแดนต่างชาติต่างภาษาได้หมด ฝรั่งผมทองได้นะคะ อ่า คนคนนี้นะ ก็คือคุณนั่นแหละค่ะ ที่ ที่เขามองหรือที่เขารู้สึกว่าเป็นแบบนั้นน่ะ คุณให้ความรักกับเขา คุณให้ความหวังดีกับเขาอะ นะคะ คุณให้ความรักและคุณให้ความหวังดีกับเขาอะ คุณไม่เคยอยากจะได้อะไรตอบกลับมา นี่ไง เป็นคุณเนาะ คุณไม่ได้อยากได้อะไรตอบกลับมาแบบ เป็นแก้วแหวนเงินทอง เพราะคุณก็รู้เนาะ บริบทของความรักอะ คุณไม่อยากเร่งรีบ หรือไม่อยากเร่งหัวใจตัวคุณเองเยอะนะคะ เพราะว่า คุณเรียนรู้ถึงความเจ็บปวด เกี่ยวกับเรื่องความรักมานะคะ คุณก็เลยให้เขา ฉะนั้นพอคุณให้ไปใช่ไหม เขาก็เลยรู้สึก อืม รู้สึกดีเนาะ เราได้รับแบบเนี้ยแล้ว เขา เอาง่ายๆ เขาไม่ค่อยได้ ได้รับความรักแบบนี้จากใครอะค่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่า อ๋อ จริงๆแล้วอะ เขาก็มีความขาดเหมือนกันนะ ขาดในส่วนที่เขาอยากจะ อยากจะอธิบายหรืออยากจะพูดให้ใครได้ฟัง แต่เขาก็ไม่มีโอกาสใช่ไหม อ่า ไม่มีโอกาสที่จะพูดหรืออธิบายให้ใครได้ฟัง เพราะมันก็มีบางเรื่องเนาะ บางมุมบาง status ที่ตัวเขาเองก็พยายามอะ พยายามที่จะทำให้มันหรือบิวตัวเองให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆอะ เก็บทุกความรู้สึกหรือเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในณตอนนี้หรือณบริบทเนี่ย ให้มันราบรื่นราบเรียบไปง่ายๆ เออ นะคะ ให้มันราบรื่นราบเรียบไปง่ายๆ เขาไม่อยากที่จะปิดกั้น ปิดความรู้สึก ปิดสิ่งต่างๆที่มันอยู่ในใจอะ อืม มัน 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 มันก็มีนะ ไอ้มุมบางมุมหรือมุม มุมที่มันสะท้อน เขาเคยเจอมาเยอะไง เขาก็เลยรู้สึกว่าคุณเนี่ยคือคนที่ ที่ใช่หรือ number one สำหรับเขา เขาเป็นคนคิดลบเนาะ คือตัวเขาเองอะเนี่ยใบแรกคือตัวคุณ ใบที่สองคือเขาเป็นเจ้าชะตานะ อ่า คือเขา เขาคนนี้นะ เหมือนตัวเขาอะ มีอารมณ์ที่มันเป็นเหมือนคนที่เอาแต่ใจไหม แล้วก็ขี้งอนงี่เง่า แล้วคุณก็คอยตามง้อเขาอยู่ตลอดอะ แล้วคอยพูดคอยตักเตือนคอยอบรมสั่งสอนเหมือนเป็นแม่เลย คอยเตือนนะ เพราะความหวังดีของคุณน่ะ มันทำให้เขาอะเตะตาต้องใจเนาะ ความหวังดี ความเมตตาของคุณ ความที่คุณเป็นคุณน่ะ คุณไม่ค่อยได้คิดอะไรหรอก เพราะคุณก็เป็นห่วงเป็นใยเขาอะเนาะ คุณไม่ได้คิดอะไรเยอะ คุณ ก็ ปล่อยความรู้สึกให้มันแบบสบายๆจอยๆ คุณไม่ได้คิดว่า ไอ้ตัวเขาเองอ่ะจะนำปัญหาหรือนำอะไรมาให้คุณหรอกคุณผ่านมาเยอะคุณก็ไม่ได้ค่อนข้างคิดอะไรมาก แต่คุณก็รับมือกับเขาได้ ถ้าเขางี่เง่าหรือเขา เขานิ่งเฉยคุณก็จะมีแรงกระตุ้นไงเนี่ยความเป็นแม่มีการกระเซ้าเย้าแย่มีการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ เออเนี่ย อันเนี้ยมันอบอุ่นนะ ไอ้มุมเล็กๆแบบเนี้ย มันเป็นมุมแบบบางมุมที่บางทีเขาก็ไม่ได้รับอะไรแบบนี้หรอก เออเขาไม่ได้รับอะไรแบบนี้ เขาก็เลย รู้สึกว่า พอเขาได้รับใช่ไหม เขาก็เลยปักใจอยู่ตรงนี้ แต่การแสดงออกของเขาอ่ะ อาจจะไม่ได้แสดงออกให้คุณได้รับทราบมาก เพราะว่าเขาก็เป็นตัวผู้มีอิทธิพลกับตัวเขาเองอ่ะ เออ แล้วก็ ยังไม่ได้คิดถึงเรื่อง ความรักโดยแท้จริง แต่เขาก็เล็งคุณไว้ เพราะคุณก็คุยเขาอยู่ตลอดใช่ไหม แล้วเล็งคุยกับเขาดีลกับเขาอยู่ตลอดเวลา ทุกสิ่งทุกอย่าง หรือ ที่มันเกิดระหว่างคุณกับเขา มันมีความรู้สึก มันมีความทรงจำ หรือมันมีสิ่งที่มันซ่อน ไว้ข้างในนี่แหละ ความ ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาอะ ดีลคบกันประสานงานหรือแม้กระทั่ง บางมุมที่ ที่ใครไม่สามารถเข้าถึงได้ แต่คุณเก่งมาก คุณสามารถเข้าถึงเขาได้อะ ไม่ได้เปิดใจนะ หรือแม้กระทั่งเขาเจ็บเขาป่วยเขาเป็นอะไร เขาจะไม่พูดให้ใครได้รับรู้ เพราะเขาปิดกั้นความรู้สึกเขาไว้ คุณคือคนที่ใช่แล้วล่ะ แล้วคุณคือคนที่โชคดีสำหรับเขา นะคะ ก่อนหน้านี้ <laughs> พอจะเปิดใจให้นี่ไงคุณก็เหมือนแบบโอ้โห เห็นไหม อ่ะ พอจะเปิดใจให้คุณเนี่ย นั่งคิดทบทวนอยู่หลาย อยู่หลายบท เออ อยู่หลายพาร์ท ระแวงคนเก่งกว่าเนี่ย ถ้าลมใจร้อนค่ะ ชาวราศีกุมเมถุนตุลเนาะ นะ เออ คุณหยิบยื่นความรักให้เขาเห็นไหม ขนาดหยิบยื่นขนาดนี้ยังไม่ตอบรับเลย ก่อนหน้าเนี่ย ต้องดูก่อน ต้องสังเกตก่อน เออ ว่าจะมาไม้ไหน หรือว่าจะยังไง เพราะเขาก็ เออ ต้อง ต้องบอกว่าตัวเขาเองอะ เคยมีความรักที่มันแท้เลย เขาให้ความรักแท้กับคนใช่ไหม พอมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดหวังหรือที่เขาต้องการหรืออย่างใจเขาอะ เขาก็เลยมีมุมสะท้อนกลับมา หายังตัวเขาเอง ไอ้มุมสะท้อนบางมุมนี่แหละ มันทำให้ตัวเขา มีอคติกับเรื่องความรักที่ผ่านมา พอมีคุณเข้ามามันเหมือนเปลี่ยนไปหมดอะคุณให้เหมือนแม่เนี่ยเห็นปะ มันจะมีสักกี่คนเนาะที่ให้แบบนี้นะ จะมีสักกี่คนที่ยอมรับสภาพ <laughs> นิสัยอย่างเขาได้ แล้วจะมีสักกี่คนที่คอยฉุดกระชากเขาออกมาได้ โลกส่วนตัวเขามันเยอะอะ แล้วพอคนที่จะมาอยู่กับเขาด้วยอะมันก็ มันก็เหนื่อยนะ เออ มันก็เหนื่อย คนคนนี้ไม่ได้พูดเยอะหรือแสดงตัวตนที่เขาเรียกอะไร ที่เป็นมุมมืดอีกมุมหนึ่งให้ใครได้เห็น แต่คนที่เห็นก็คือตัวคุณน่ะ คุณรู้ว่าตัวเขาอะ จริงๆตัวเขาก็มีความเพ้อเพ้อฝันจินตนาการ นู่นนี่นั่นเยอะแยะมาก เขามีการคาดหวังเยอะตั้งแต่วัยเยาว์ของเขา หรือถ้าไม่มีการคาดหวังเขาจะมีการทำงาน หรือทำอะไรให้กับตัวเองค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ พอเขามีอะไรที่ทำให้กับตัวเองเยอะ มันก็จะมีเรื่องหลายๆเรื่องที่มันอยู่กับตัวเขา หรือหลายๆพาร์ทที่มันอยู่กับตัวเขา เขาก็เป็นคนที่มีความสมบูรณ์แบบอยู่หลายอย่าง ซึ่งเขาจะไม่คุยโม้หรือพูดในส่วนที่เขาเป็นหรอก บางทีเขาก็ฟาร์มเป็นอีโก้เนาะ หน้านิ่งๆ เย่อหยิ่งในศักดิ์ศรีไม่พูด ไม่อธิบาย มีก็ไม่พูดอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้คนที่จะเข้ามาหาเขาอะมันยาก ไม่มีใครอยู่กับเขาได้ค่ะ คนคนเนี้ย คิดเยอะนะคะ คิดเยอะ คิดแบบไม่ปล่อยวางสักเท่าไหร่ แต่คุณรู้ไหมว่าไอ้การที่เขาคิดแบบนี้มันเป็นเกราะป้องกันในชีวิตเขา การที่เขาได้เจออะไรบางเรื่องแล้ว คือเจอมาตั้งแต่ในช่วงที่เขากำลังสะสมประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตอะ มันเลยเป็นครูบอกทางให้เขา เป็นครูบอกทาง เป็นเครื่องเตือนใจ คอยนำทางให้เขาได้ก้าวต่อๆไปแม้กระทั่งเรื่องความรักเหมือนกัน เขามีโอกาสได้เจอคนหลายๆคนทดสอบความรักหลายๆก่อนที่จะเจอคุณ แต่เขาก็ยังไม่ถูกอกถูกใจเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนแบบเออที่จะเจ้าชู้หรือว่าอะไรเนาะ คือมันผ่านมาแล้วอะ มันผ่านช่วงนั้นมาแล้วอะ มันไม่จำเป็นอะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มันเป็นอยากมีครอบครัวเนาะ เป็นวัยที่อยากมีครอบครัว มีลูก มีครอบครัว มีสิ่งที่มันรู้สึกว่าเขาอยากจะสร้างอะค่ะ นะ เขาทำงานมาเยอะ ธาตุดินชาวราศีพฤษภกันมังกรเนาะ น้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ก็คือมันเหมือนแบบเขาอยากจะสร้างอะ หรือเขาอยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แล้วคุณก็เข้ามาเปลี่ยน ทำให้เขา อยากรักตัวเอง ทำให้เขามีคุณภาพมากขึ้น ทำให้เขามีสิ่งที่บางมุมหรือบางทีอะ คนอื่นไม่มีเหมือนคุณ อันนี้คือมุมที่เขามองมาตลอดนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มอง ถึงแม้คุณจะเป็นเหมือนคนที่มันโอ้โหทรงพลังเลยเนี่ย The Empress เนี่ยใบแรกก็คือตัวคุณเลย แต่คุณก็เข้าถึงกึ่นในความรู้สึกของเขา น้อยค่ะ ที่จะมีคนเข้าถึงความรู้สึกของเขา เพราะความรู้สึกของเขาเป็นความรู้สึกที่ว้าเหว่มากๆ เหมือนโดนทอดทิ้งมาตลอด เขาก็เลยมีแต่ความหวาดระแวงเกี่ยวกับทางด้านเรื่องความรักกันเนาะ ฉะนั้นมันมีความหวาดระแวงใช่ไหม มันก็เลยรู้สึกว่าความรักมันมันไม่สมบูรณ์กับเขาอะ มัน มันไม่น่า มันไม่น่าจะไปต่อกับความสัมพันธ์อันนี้ได้ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า เออ ถ้ามันเป็นในช่วงลักษณะแบบเนี้ย มันก็ควรที่จะ มัน มัน มันไม่ควรที่จะเป็นอย่างนี้ ถูกต้องไหม เออ เนี่ยคือตัวเขา คุณเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างให้เขา คุณสร้างรอยยิ้มให้กับเขาเนาะ เขาทำงานเยอะไหมก็ใช่อะค่ะ ถ้าเขาเปรียบเสมือนเขาอยู่ต่างแดน เขาก็จะเป็นคนที่ทำงานเยอะ ทำงานเยอะ มีเรื่องราว มี part ที่มันเป็นเหมือนแบบ การรอคอยไหม การรอคอย การพบเจอ เออ การถูกต้องและถูกใจอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ อ่า แล้วก็เนี่ยหมุนเวียน คุณมีความบันเทิงอยู่ในตัวอยู่ตลอดอะ คุณรู้อะว่าอารมณ์ไหนเขาเป็นยังไง คุณเข้ามาโดยที่คุณไม่ได้คาดหวัง คุณก็เลยทำมันอย่างเต็มที่ใช่ไหมคะ คุณทำมันอย่างเต็มที่อะ คุณอยากช่วยเขาอะ มันก็เลยมี เขาก็เลยสัมผัสได้แบบนี้ เหมือนแม่ที่อบอุ่นมากๆ เขาอาจจะจากบ้านจากเมืองของเขามาแล้วก็มาเจอคุณนะเนาะ แล้ว part หนึ่งเขาก็เป็นคนเนิร์ดอารมณ์ศิลปินเนิร์ดแล้วก็ติดๆ ไม่ค่อยจะเอาชาวบ้านชาวช่อง <laughs> ก็จะอยู่กับคนยากนิดนึงนะคะ เพราะคุณมาเปลี่ยนทุกอย่างให้มันทำให้มันโลกที่มันแคบของเขากลายเป็นโลกกว้าง คุณเข้ามาเปลี่ยนทำให้เขารู้สึกว่าอยากมีตัวตน อยากมีความสุข อยากมีความรักที่ดี อยากมีสิ่งที่ ที่คนอื่นเขามีอ่ะ มันเหงาเหมือนกันนะ ถ้าเขาจะอยู่อะไรที่มันแบบเนี้ย มันเหงานะ เพราะว่ามันเหงามาเป็นเวลานาน เอาล่ะ คือจะยังไงก็แล้วแต่เขารู้ทันทีว่าคุณน่ะ คือยังไงคุณก็เป็นที่หนึ่ง เพราะเป็นที่หนึ่งในเขา เขาไม่เป็นสองรองใครแน่นอนในหัวใจเขา เพราะว่าเขาไม่ได้เปิดใจให้ใคร และเขาก็คุยหรือดีลกับคุณคนเดียว อ่าเขาก็คุยและดีลกับคุณคนเดียว คุณคือถึงแม้จะสภาวะอารมณ์เขาอารมณ์ไหนจะดิ่งไม่ดิ่งยังไงคุณก็ยัง อยู่ทุกช่วงอ่าอยู่ทุกช่วงแล้วก็ อยู่ทุก ความทรงจำที่เขามี ทรงจำยังไงก็คิดไปถึงเรื่องที่คุณช่วยเหลือเขาหรือคุณอยู่กับเขาอะ คุณมีโอกาสที่จะเจอใครเยอะแยะมากมายเลย แต่คุณไม่ไปคุณส่งต่อพลังบวกหรือพลังความรักของคุณอะ มอบให้กับเขาอะอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์สัจจะ ความรักความต้องการของคุณอะเยอะมากๆนะคะ มันมีเรื่อง เรื่องการทำงานเข้ามาหรือความการที่คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งและคุณมี step การวางแผนการใช้ชีวิต ซึ่งเขาก็มองคุณเป็นไอดอลหรือเป็นตัวอย่างเป็นครูเหมือนกัน เขาไม่ไม่ฟังใครหรอกค่ะนอกจากตัวคุณ แปลกไหม เขาไม่ฟังใครค่ะนอกจากตัวคุณ เขาจะฟังคนที่เขารู้สึกศรัทธา เขารู้สึกโอเคเขารู้สึก mindset ของเขามันเปิด เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ อยู่ในห้วงของ ความที่ แข่งแย่งชิงดีอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่า ตัวเขาหรือใจเขาโอเพนมากๆอืมกับคุณหรือกับใครก็แล้วแต่ที่เขารู้สึกโอเคเขาจะแสดงความเป็นตัวตน ให้เห็น ซึ่งคุณก็เห็นแล้วว่าจริงๆอ่ะ Knight of Cups เขาเป็นอัศวินที่ถือถ้วยนะเขาเป็นคนโรแมนติกนะ ถ้ามันมีอีกมุมหนึ่งหรืออีก part หนึ่งที่เห็นที่คุณเห็นใช่ไหมเขาจะเป็นคนโรแมนติกเป็นคนที่ สนใจหรือใส่ใจคนอื่นอย่างง่ายดายมาก สนใจหรือใส่ใจคนอื่นอย่างง่ายดาย คือเขาเองจะไม่ได้แสดงออกหรือ สีหน้าหรือแววตาอะไรมากแต่คุณรู้ไหมว่าการที่เขาเป็นแบบเนี้ย เขาก็คือคนคนหนึ่งที่ ที่เป็นคนที่มีที่มีอารมณ์ศิลปินอารมณ์ติดอารมณ์ความรักที่ต้องการคนที่จะมีความรักให้จริงๆฉะนั้นมาถูกทางแล้วค่ะคุณกับเขาได้เจอกันในช่วงเวลาที่มันเหมาะสมจริงๆ ช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่าเอ้ยรอคอยเนาะคนที่จะมาจุดประกายความรักของเขาเพราะเขาอยู่กับใครถ้าเขาเป็นอยู่ต่างแดนเขาก็จะอยู่กับพวกพาที่เป็นลักษณะ คนแข็งแกร่งคนกำยำหรือคนที่ไม่ได้มีความอ่อนโยนแต่จิตจิตใต้สำนึกของเขามีความอ่อนโยนไง เออนี่คือตัวเขานะคะคุณคือที่หนึ่งแน่นอนเขายกยอให้คุณน่ะอยู่ในใจเขา เพราะเขาคิดทบทวนมาหลายกระทงและหลายเพลาและ ถ้าเขาจะชอบหรือเขาจะรักใครจริงๆอ่ะหัวใจเขาต้องเปิดจริงๆและพร้อมที่จะมอบให้เขาจริงๆไม่ได้ต้องการรักที่ฉาบฉวยไม่ได้ต้องการรักที่เข้ามาแล้วไป เหนื่อยเบื่อ อยากมีคนเข้ามาจริงๆสักทีอยากมีคนเข้ามาจริงจัง อยากมีคนเข้ามาชัดเจนกับตัวเขามากๆ เขาก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้มุมบางมุมหรือไอ้มุมที่มันสะท้อนกลับมาจริงๆอ่ะ มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะหรืออะไรก็ตาม แต่เขารู้ว่าเอ้ยเรื่องพรหมลิขิตมันมีอยู่จริงนะ หรือจักรวาลจัดสรรคนดีๆให้มาเจอกัน เขาคิดว่าเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง แล้วเขาก็มองคุณเป็นควีนที่เก่งมากๆ เป็นคนดีที่ขยันขันแข็งรักครอบครัวคุณพ่อคุณแม่รักครอบครัวรักพี่น้องรักเพื่อน เพื่อนนี่ก็มีแต่สังคมดีๆ ไม่แปลกใจหรอกทำไมคุณถึงเป็นคนที่มีอารมณ์ดี energy ดี คุณเนี่ยคือคนที่ใช่แล้วแหละ คือคนที่เขาอยากจะปักหลักปักใจ อยู่กับคุณตรงนี้ณเวลานี้ นะคะ อ่า นี่ไง <laughs> พลังบวกค่ะจะส่งต่อให้ความรักของคุณกระชุ่มกระชวยมากขึ้น พลังบวกจะส่งต่อให้ความ รักที่มันเงียบเหงามันเหี่ยว ใบไม้ที่มันเหี่ยว กลับมามีน้ำมีนวลอีกขึ้น หนึ่งนะ พลังความรักจะทำให้ คนคนหนึ่งที่ไม่ได้รู้สึกว่าเคยเจอความรักที่ดี กลับมีความรักและรักตัวเองได้มากขึ้น นั่นคือพลังความรักของคุณที่ให้เขา พลังความรักของคุณคืออะไรอะ จริงใจ จริงจัง ชัดเจน ให้แสดงความเป็นตัวตน ไม่หลอก นี่คือตัวคุณ แล้วคุณก็ไม่ชอบ มันเหมือนแบบตัวคุณอะไม่ชอบอย่างไหน คุณก็จะไม่ปฏิบัติอย่างนั้นกับฝ่ายตรงข้าม ใช่หรือไม่ คุณไม่ชอบแบบเนี้ย อย่างคุณไม่ชอบลักษณะแบบเนี้ย คุณก็จะไม่ แสดงให้เขากับเขา นี่คือความจริงใจและซื่อสัตย์ต่อความรักของคุณ ความอบอุ่นค่ะ ควีนค่ะ ราชินี ซึ่งเป็นอบอุ่นเหมือนแม่ คำพูดของคุณอะเหมือนคล้ายๆแม่เขา อบอุ่นจังเลยเนาะ เหมือนเขาได้ รู้สึกว่าโอ้ the world จังเลยอะ เหมือนได้อยู่ใกล้ คนคนหนึ่งที่เขารักมากๆ The world คือความรักที่มันใกล้จะสุกงอมมาก คุณคือคนที่ใช่เลยรู้ไหมคะ คุณคือที่หนึ่งของเขา เขายกยอในใจเขาอะให้กับคุณเลย เขารู้ว่า กว่าเขาจะคิดแบบนี้ได้นะ มันต้องใช้เวลาเนาะ แล้วเขาใช้เวลาแล้วเขาเป็นคนอารมณ์ติดอะ อารมณ์ศิลปินอะ โอ้โห คนที่อยู่กับเขานี่คงเหนื่อยน่าดู คิดทบทวนถึง หลายๆอย่างที่มันผ่านมา คิดถึงปัญหาหลายๆอย่างที่มันผ่านมา โอ้โห แต่ละวันคนที่อยู่กับเขานี่ต้องหนักแน่นะ ขนาดตัวเขาบางมันก็มีฟิลที่มันเป็นเหมือนแบบ โอ้ยเบื่อตัวเองจัง ทำไมถึงเป็นแบบนี้เนาะ เออ อยู่กับคนยากค่ะ อยู่กับคนยาก แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ การที่เขาเป็นแบบนี้ก็ใช่ว่าตัวเขาจะไม่โอเคสำหรับเนาะ ตัวเขาก็มี มี part ที่มันเป็นเขาอะ ความเป็นตัวตนของเขา ความชัดเจนของเขา เขา เขารู้แล้ว แล้วเขาทนความคิดถึงคุณไม่ได้ เขารู้ถึงหัวใจของเขาและแรงปรารถนาของเขาจริงๆ เขาต้องการนะคะ ที่จะเจอและบอกรักกับคุณ เขาไม่อยากให้คุณเจอใครนอกจากเขา คุณคือ safe zone และแรงบันดาลใจ ที่ทำให้เขารู้สึกว่า มันอบอุ่นมากๆนะ มัน มัน มันเหมือนมันความอิสระทางด้านเรื่องความรักอะ มันดีอะ มันกลมกล่อมจริงๆ มันเหมือนไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย คุณให้ความอิสระกับความรักเขา คุณไม่คาดคั้นหรือคุณไม่เร่งรีบกับเขา คุณเหมือนตัวคุณก็พยายามที่จะ รู้นะว่า จะเข้าถึงมุมไหนของเขาอะ เพราะบางอารมณ์เขาก็เหมือน Page of Pentacles เหมือนกัน นิ่งๆเฉยๆมึนๆดื่นๆเฉยไปเลย <laughs> น่าเบื่อไหมเออ แต่สำหรับคุณมันไม่ใช่แบบนั้น มันเป็นมุมที่ให้ความช่วยเหลือมากกว่า ผู้ปกครอง นะคะ ดูแลคุณค่อยๆใช้ใจ เข้าคืบคลานเข้าหาเขา คุณคือคนที่เขาคิดว่าคือสิ่งที่สุดละที่ใช่แหละ เพราะคุณคือที่หนึ่งในใจเขามาตลอด ต่อให้มีกี่คนเข้ามาหรือเรียงลำดับเข้ามา เขาก็ไม่ คิดที่จะหันไปมองใครหรอก นะคะ คนเราอะกว่าจะมาเจอกันมันยากมาก เขาคิดแบบนี้นะ เราจะปล่อยให้หลุดมือไปได้ยังไง ความน่ารักความสดใสของคุณ โอ้ มันล้นอะ หายากหายากคนอย่างคุณเนาะ คุณคือที่หนึ่งในใจเขา คุณคือ number one ในใจเขา เขา ไม่คิดที่จะทำร้ายคุณ เขาคิดที่จะอยู่แบบเนี้ย และอยู่ตรงเนี้ยกับคุณ และก้าวไปด้วยกัน กับคุณ พลังงานนี้เป็นพลังงานภาพรวมพลังงานบวกค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอขอบคุณมากๆทุกคนที่เข้ามากดติดตามกด subscribe กระดิ่งกิ้งกังวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีรอยยิ้มนะคะ จากแรนดอมนี้แล้วก็จากตัวเองด้วยนะ เลิฟยูค่ะ